สวยสวยทำปากพี่เหรอ
มันแบบ พอดีเป็นรูปแบบพอดีอ่ะรูปกระจับอ่ะพี่อะไรชอบไง
กระจับอะไร
กระจับนักมวย
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ยิ้มแบบน้องแฟรงค์อ่ะยิ้มไว้
ขำอะไร นะ กุสุมา อยากอยู่นะ พี่ชอบปากของเธอใช่ไหม
เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่
พี่
เออ เซ็กซี่ไว้
ชอบมากด้วย
ไว้
พี่ชอบปากของเธอ
เป็นอะไรเป็นอะไร
พี่ชอบทั้งหน้าเลยกุสุมา
อย่าทำเจ
เป็นอะไรล่ะ
แต่ก็อีกแหละ
เออ ไปไหน
ไปแต่ก็อีกแหละแล้วเนี่ย
เออ กูอยู่กูอยู่
หัวจมูกหมดแล้วนะ
วิ่ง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 มา
ลิ้นของเธออะกุสุมา มันกลับกรอบเชื่อไม่ได้
แบบแบบแบบ
เออเอาไปขาด
เชื่อไม่ได้จริงๆฉันเนี่ยนะ ฉัน อยากจะดึงลิ้นเธอออกมา ดึงลิ้น ออกมา ดึงลิ้นออกมา
อย่าร้องอย่าร้อง
กินเหล้ากินเหล้าก่อนกินเหล้าก่อนกินเหล้า
ไปงานหน้ามึงเป็นไหมล่ะ
กินเหล้าก่อน
พอแล้วเนี่ย
จับฉลากจับฉลากเป็น
กูอยู่กูอยู่เดี๋ยวกูช่วย
ไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
ไม่เป็นถีเขาได้ไงนึกว่าผ้าแดงวันนี้
โอ้ย
ยิ้มไม่มีแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว ยิ้ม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 สู้ยิ้มสู้ ทำตาเหลือกทำไม
ต่อให้ฉันรักเธอมากแค่ไหน เนี่ยฉันจะต้องทำอย่างที่ฉันจะต้องทำไม่ได้ ตาทุกคนอยู่ที่นี่นะ
พระเจ้าค่ะ
เอ้ยเอามีดมากูจะตัดหัวกุสุมาให้พวกมึงดู
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเลย เออฟาบาจะเพิ่งใจร้อนนะพี่ค่ะ ตายตายแล้วตายแล้ว ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
แม่สาวสองย้อนยอกเคยคิดมาหลอกตัวเรา
ใครลุกถอยรถยางแตก
วันนี้จะฆ่า
หายนั่งกันแล้ว
ไม่จบข่าวไม่ให้ใครเอาอย่างเพียง แล้วชักกระแส แทงซ้าย แล้วพระ ก็ย้ายแทงขวา แต่แทงตรงกลางดีกว่า
โอ้ย
เดี๋ยวใครถูกพาเป็นเสียงโอ้ยโอ้ย
ไม่ร้องไม่ร้อง
นิ่งไว้นิ่งไว้
ขอเดชะ
ไม่โดนว่ะ
ทรงได้โปรด
กินเหล้าอ่ะ
ท่านอย่า เพิ่งโกรธเกลียวกราด จะสวมใจเด็ดเป็นเพชรฆาต อย่าเพิ่งด่าสาดส่งเสียง
นางก่อนเขาเล่นต่อภาคสอง
ขอเดชะพระองค์ ถ้าแสงเล่มนี้มันไม่คมหรอพี่ค่ะ อันนี้ตัดแกก็ไม่ขาดก็ผมฉันมีให้ใหม่ช่วยแล้วนะนั่นแหละจบ
ยอด
อันเนี้ยม้วนเดียวจบเลย
โอ้ย ใจว่าเก่าอีก นิ่งไว้นิ่งไว้พวกกูอยู่นิ่งไว้
ไม่คมไม่คม
เสือกทะลึ่งมาล้อเล่น
ไม่คม
กู จะไม่เว้นปล่อยไว้ มึงบอกบ้านหุ่นแล้วเอาไง โทษมึงต้องตายนอนเรียง
ไปไหนครับ
ถ้าไอ้หุ่นพร้อมคืนนี้ไม่ปล่อย
ไปไหนไปไหน
จะตัดหัวมึงมาร้อยแรงเรียง
ไปไหน เฮ้ย ตัวทางบ้านทางนี้ไปก่อนไปเร็ว
เฮ้ยหนีก่อน
ไปไหนเร็วจับไปมา อ้า
ไปไหนวะ
ว อ้าว ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่าน
ดูที่ว่าจะหนีพ้นหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
มันแก้วเอง
อ้าว มาแล้วครับ
มาแล้ว เฮ้ยตึ๊ดมาด้วยภาพสโลว์
ชมภาพช้ากันเน้นๆชัดๆดูสิครับว่า
สโลว์
เจ้ามันเกลียวจะตายหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้
และแล้วพระองค์ก็ตัดสินใจผ่ากลางเขาแล้ว
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขันแตก
ครับ อย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้วัดท่าการรองครับพี่น้อง
รอดตายเพราะขันครับ เชื่อ
พบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแวะหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน เหมือนกับเดียวเดียว